ครับ สวัสดีครับ ผม ยิว N.F Audio นะครับมื้อนี้ผมจะมารีวิวชุดเครื่องเสียงนะครับชุดอ่าโปรโมชั่นนะครับ จัดให้ถึกๆนะครับ ช่วงโควิด
Okay.
W นะครับ แอมใช่ครับ W หกจุดห้า S นะครับใส่ครับกลางขางหนึ่งเบสขางหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวส่วนรายละเอียด power ตัวนี้เดี๋ยวคุณสมบัติมันเดี๋ยวผมสิมาอธิบายทีหลังนะครับ แล้วก็ mix นะครับ mix สี่ช่องนะครับ mix สี่ช่องอันหนึง แล้วก็มาสายครับสายสายสัญญาณเส้นหนึ่งสายลำโพง ห้าเมตรนะครับ เข้าให้ห้าเมตรสองเส้นเป็นอ่าหัว Speakon นะครับหัว Speakon แล้วก็มีตู้ครับ ตู้ตู้กลางแหลมสองใบนะครับ ไม่อัด งานเครื่อง ซี เอ็น ซี ครับ แล้วก็ดอกจะเป็นดอกโค้งปั๊มนะครับ เบสเบสเป็นตู้ บี วี นะครับ บี วี สิบ สิบห้านิ้วนะครับโค้งปั๊มงามๆเลยครับ ไม่อัดเบิดนะครับ ไม่อัดเทิงตู้กลางตู้เบสนะครับ มาข้างหลังข้างหลัง แล้วก็สีสายพ่วงนะครับ สายพ่วงกับสองเส้นพ่วงเบสแล้วก็พ่วงกลาง ครับหลายคนก็สิสงสัยเนาะใส่ปีแล้วสิแยก sub เบสจังไดเนาะกะมาเบิ่งนะครับ power ตัวนี้สามารถเฮ็ดได้นะครับ เป็น power ตัวใหม่ออกมา บางรุ่นบางตัวก็สิบ่มีนะครับ ตัวนี้สิแยก sub ได้นะครับ แยกเป็นเสียงเบส ถ้าเฮาสิเล่นเบสเอ่อ Channel A นะครับเฮาก็กดปุ่มนี้เข้ากดปุ่มนี้เข้าแล้วก็มาปรับเอ่อมากดปุ่มนี้เข้าเนาะก็สิเป็นเสียงเบสเนาะครับอ่าความถี่สามารถปรับได้ครับ แล้วแต่เฮามักความถี่ถ้าเฮาเล่นอ่าช่องอ่า B เนาะครับเฮาก็กดปุ่มนี้เข้าก็ตัดความถี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็สิเป็นกลางตัวนี้ก็สิเป็นเบสนะครับก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็สิมาเปิดเพลงให้ฟังนะครับ ตามสเต็ป
Okay.
อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ารถแล่นผ่านนะครับมันเป็นทางไงกลับมาเบิ่งนะครับ mix ตัวนี้สามารถเล่น ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็เล่นบลูทูธได้เนาะนี่คุ้มกันเลยทีเดียวผมว่าสำหรับชุดนี้เนาะ เชื่อมบลูทูธก็ กดนี่ครับเมนู แล้วก็เห็นบ่ครับบลูทูธ อ่ะบลูทูธแล้วเราก็กดตกลงเลยครับ กดตกลงแล้วก็เราสามารถเอาโทรศัพท์เราเชื่อมได้เลยนะครับ นี่ครับโทรศัพท์ผมเชื่อมเชื่อมไว้แล้วนะครับอืมมันก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้ เอฟเฟกต์ก็มีนะครับมีตัวนี้เอฟเฟกต์ก็มีครับเอฟเฟกต์ก็มี ชุดนี้ก็เหมาะสำหรับเอ่อเอาไปอ่าร้องคาราโอเกะนะครับสังสรรค์อยู่เป็นครอบครัวนะครับเหมาะกะแนะนำนะครับชุดนี้ เลือกได้นะครับ ตู้เบสก็นี่ครับ Audio หกก็ได้หรือ บี วี ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนมักนะครับ แล้วก็มาฟังเสียงกันเลย
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนผ่านคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนเชิญจนขึ้นคอสุดเลขลา ที่โป้มือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย นอกแล้วหนึ่งไล่ ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่ เคยกิน แค่คิดให้ผ่าน
ครับ mix ตัวนี้ก็มีคือกันนะครับ gain pan ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ high mid low นะครับ มีครบ aux ก็มีนะครับ นี่นี่สิเป็นเอฟเฟกนะครับ มีครบนะครับ เหมาะแก่การร้องเพลง ผู้ใดอยากร้องเพลงม่วนๆนะครับ มีเอฟเฟกให้พร้อมนะครับ สำหรับชุดนี้ก็ผมถือว่าคุ้มนะครับกะลองมาฟังเสียงเบิ่งก่อนก็ได้นะครับ ส่วนอ่ารายละเอียดการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สามครับ สี่ สาม หก สี่ หนึ่ง แปด สาม สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็สิมาทดสอบไมค์ให้ฟังนะครับ เสียงมันจะเป็นอะไรนะ เช็ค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 ทดสอบ เช็ค one two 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 เช็คเช็ค ส่วนเสียงก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากเอาไปร้องเพลงนะครับ ไมค์สิบ่แม่นนะครับสิอยู่ในสิบ่ได้อยู่ในชุดนะครับ อ่าไมค์ตัวนี้ราคา สามร้อยสามสิบ บาทนะครับ ส่วน
Okay.
ท่านใดที่อยากเพิ่มเติมอีหยังขาดเหลืออีหยังก็ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ เพื่ออยากเพิ่มเป็นดอกโค้นล้อโค้งล้อจังซี่จะ up power ขึ้นอีกหรือมีช่องง่ายกว่านี้อีกนะครับ หลายช่องกว่านี้ ก็ สิประมาณนี้ครับ ไมค์ตัวนี้บ่แม่นเนาะแล้วก็ rack นี่ก็บ่แม่นนะครับในชุด rack นี่ก็บ่แม่นนะครับ โอเคครับสำหรับท่านใดที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ
เป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้บ่มคืนนี้ คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้วผู้บ่
Don't see.